สวัสดีครับ มาตัดผักนะครับเช้านี้เมื่อกี้อารัมพบทกับอีน้องพีทมานานนะฮะน้องพีทจะเริ่มตัดตรงไหนอ่ะ
ตัดตรงนี้ก่อน
ตัดเออน้องพีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ ตัดตรงนี้ก่อนอะ
เดี๋ยว
กี่เจ้าเนี่ยกี่เจ้า
สองเจ้า
จะตัดตัดเออสองเจ้านี่เขาสลัดรวมไหม
เดี๋ยว
สลัดรวมนะครับ
อ๋อเจ้านึงสลัดรวมอีกเจ้านึงเอาแต่ baby cos
เอาอีกเจ้าหนึ่งแต่ baby cos เหรอ
ใช่
อ๋อเจ้าที่เป็นหมูเมี่ยงหมูสามชั้นใช่ไหมรอบเที่ยงนะครับ
หมูสามชั้น
มีแต่ baby cos นะครับ น่าจะเป็นแม่นุ้ยนะเนี่ย อันนี้อันนี้เริ่มที่จะตัดต้นไหนก่อน
เริ่มที่ดึงหญ้าก่อน
<laughs> เดี๋ยวอย่าลีลา <laughs> เรื่องส่งสามโมงเช้านะครับ นี่เป็นสลัดรวม น่าจะ
เป็นหอมอิตาลี
อ่า ก็จะช่วงนี้ก็จะมีหอมอิตาลีเนาะคำว่าสลัด mix รวมหมายถึงว่ามีอะไรในช่วงไหนเราก็จะให้อันนั้นแหละ แต่ทีนี้ถามว่าโอ้โหเห็นดาราดาษตรงนี้
อ่า
<laughs> ไม่ใช่คำพูดถูกไหมพีทดาราดาษเกลื่อนกราด <laughs> ไม่ใช่คำว่าเกลื่อนกราด
นี่
<laughs> นี่นะครับ ถามว่าเอ้าทำไมน้องพีทจะต้องแบบมาเลือกตัดอะไรอย่างนี้น้องพีทก็จะดูอะไรที่เหมาะสม สมแก่บารมีควรค่าแล้วถึงจะควรตัดถูกไหมพีท
ถูก
เออไม่ใช่ว่าจะตัดตรงไหนก็ได้ ตัดตัดไปเหอะเฮ้ย ต้องละเอียดในการใช้ชีวิต <laughs> ถ้ามันไม่โตพอหรือว่าไม่สมบูรณ์หรือว่ามีแมลงบ้าง เราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะให้เลยนะครับ
โอ้ฟิลเล่
เอามีฟินเล่นะเอาฟินเล่ต้นไหนต้นไหนต้นไหน
ต้นนี้
ต้นไหนโดดเด่นเหมือนนางมโนราบินขึ้นมา <laughs> เพื่อนๆเห็น้ไหมเออ
นี่โอ กอฟอร์มสวยมากเลย
เอาต้นนี้นะจะเรียกกอก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกจะเรียกฟอร์มไม่ถูกต้องก็ อืมมันจะเคืองหูฟินเล่น่า
อืม ว้า
น่าดูน่าดูอันนี้สลัดรวมดูสิโอ้ยพีทห้าสิบบาทนี่คุ้มแล้วนะสองต้น <laughs> อันนี้เราเราเราจะเลือกเอ่อตัดให้ดูว่าสลัดรวมสลัด mix มีอะไรบ้างดีกว่าเนาะพีทแต่ถ้าอีกเจ้าหนึ่ง baby cos ตัดอย่างเดียวไม่ต้องดูก็ได้อันนั้นอ่ะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้จะเป็นอะไรก่อน red oak
เลดโอ๊ก อืม
สีสวยงามอลามสวนหลวงรอเก้าไม่ได้ปลูกที่สวนหลวงรอเก้านะ ที่นี่คลองเข้น้อยฟาร์ม ทุกคนอย่าเข้าใจผิด คิดว่าเป็นสวนหลวงรอเก้าหรือว่าดอยอ่างขางหรือดอยอินทนนท์ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นี่ตำบลท่าบนอำเภอเมืองจะพูดพีทเหมือนดอกไม้เลยอะ ไม่เบรกพี่เลยอะพี่ไปแล้ว <laughs> แล้วรอบนี้นะ ตรงเอ่อกาบเขาอะพี่กินแล้วแบบ อันนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบแบบใบนุ่มๆเนาะ โดยเฉพาะเอาไปทำสลัดโรลแฮมเบอร์เกอร์
อือฮึ
แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยสำหรับอ๋อ children children เนี่ยเขาชอบกันนะเพจนะอ๋อเพื่อนๆสงสัยอะไรอะ children children
อ่าฮะ ตัด ต่อไปตัดเป็น baby cos
baby cos
ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่จะเดินฝั่ง
เออเดี๋ยวให้พีทเดิน baby cos ที่จริงอ่ะเมื่อกี้เดินผ่านมาก็มีเห็นบ้างนะ baby cos แต่พีทบอกว่าจะไปเอากระด้านกระโน้นเพราะว่ากระด้านกระโน้นเขาบอกว่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะเขาอยู่กันเป็นก๊กเป็นหมู่เป็นหมวดเป็นเหล่านะพีทนะ
ใช่
พีทเพลงพี่เงียบอีกแล้ว
โอ้โห
<laughs> มันทรยศพี่
โอ้สวยมาก
เพื่อนๆเห็นไหมผมผมไม่เดินเข้าไปนะ นี่นะฮะ นี่ baby cos เขาเป็นอันดับที่หนึ่งเลย
รู้ไหมว่าสวยแบบนี้ใครเป็นคนปลูก
สวยแบบนี้ใครปลูก
นางงามปลูก
โอ้ยพีทเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง อ๋อจะมีใครปลูกไปได้นอกจากพี่ อ๋อพีทให้สองต้นเลยเหรอ
ของอ้าวของลูกค้าไอของเมี่ยงชุดเมี่ยงปลาเผาดูไอ้เนี่ยเมี่ยงหมูด้วยใช่
ขอ อ๋อก็ตัดไปพร้อมกันเลยใช่ไหมอันนั้นเขาใช้แต่ baby cos เป็นธรรมดาที่บางท่านก็เลือกแต่ baby cos บางท่านก็เลือกแต่สลัดแก้ว
เราก็เลยเน้นแต่ baby cos ปลูกด้วย
เน้นเน้นใช่เน้น baby cos อันดับหนึ่งแล้วก็ไล่มาก็จะเป็นสลัดแก้วหอมอิตาลีแล้วก็ green cos นะเพื่อนๆนะแล้วก็ใบหยิกๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามเพิ่ม
สลัดแก้วหอม อิตาลี green cos
เอ่อ red oak กับ green oak ขึ้นมาให้เนาะรอบหน้าหรืออาจจะมี
ใช่
บางฤดูกาลเราอาจจะมีแอบ rain rainbow ไหม
กรีนโบ
green bow green bow อันนั้นเป็นพันธุ์จากเยอรมันเลยที่น้องพีเขาเก็บว่าโอ้ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
อ๋ออันนี้หนึ่งชุดสำหรับเมี่ยง หมูสามชั้นนะเพื่อนๆ ฟืบอันนี้สลัดรวมตัดครบทุกทุกต้นหรือยัง
เหลือ เหลือต้นหนึ่ง
เหลืออีกต้นหนึ่งเหรอเอออ่าปะปะ
ใช่ สลัดแก้ว
อะไร
สลัดแก้ว
สลัดแก้วอ๋อ
ยังไม่ห่อดีเท่าไหร่
ก็พี่บอกว่ายังไม่ห่อไม่ใช่เหรอบอกบอกชาวบ้านชาวช่องเขาไป
ใช่เพราะว่า
อ๋อแล้วอันนี้หมายถึงจะมาตัดให้คนที่เป็นสลัดรวมเหรอ
ถ้า ใช่
เอ้าก็ไหนว่าไม่ได้แล้วทำไมบอกว่าจะมาตัด
ถ้าสลัดรวมน่ะได้เพราะว่ามันมันห่อไม่เท่ากันแต่ถ้าจะเอาสลัดแก้วอย่างเดียวน่ะมันไม่ได้มันต้องรอมันยังห่อไม่พร้อมกัน
เอาที่บอกว่าสลัดแก้วไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ต้องการแต่สลัดแก้วอย่างเดียว
ใช่
หมายถึงว่ามันยังห่อไม่พร้อมกันหมายถึงว่า
เนี่ยเห็นไหมขนาดต้นนี้มันใหญ่เนี่ยมันยังห่อ ยังไม่ห่อเลยเนี่ย
ต้นใหญ่แต่ไม่ห่อ
ไม่ห่ออืม
มันจะต้องให้อารมณ์แบบห่อแบบอารมณ์อย่างเงี้ยเนาะขึ้นรูปอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็ยังไม่ห่อดี
อันนี้ก็ยังไม่ห่อ ขึ้นรูปกลม
ถ้าใครจะเอาแต่สลัดแก้วพีก็จะบอกว่ามันยังไม่ห่อ
ๆใช่
มันยังห่อไม่ดีแต่เจ้านี้เขาบอกว่าเอาสลัดรวมอารมณ์รวมอะไรมาก็ได้ค่ะ
อันเนี้ย
พีทตัดให้เลยบอกว่ามีแล้ว
อันอันเนี้ยเหมือนจะห่อแต่ยังไม่ห่อนะเนี่ยยัง
อ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ
อันเนี้ย
ไหนไหนอันไหนที่จะได้
เอออันเนี้ยเริ่มได้ละ
เดี๋ยว
ต้นเดียวนี่
จะตัดต้นนั้นใช่ไหม
ต้นนี้เลย
เอ้าก็หมายความว่าใครที่เอาสลัดรวมมีโอกาสที่ได้สลัดแก้วไปประมาณต้นหนึ่งแบบ
ใช่ต้นหนึ่งนี่
คือไม่ต้องรอให้ครบ
ไม่ต้องรอให้ครบ
สาม
ใช่
สะเฉพาะมันเอาตัดต้นนี้ใช่ไหมโอ้ยโอ้ยพีท
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หมดกัดขาฝั่งนี้ หมดงามเลย หมดกัดพี่โอ้ย
ว้าว
พีทมันกินกับเมี่ยงหมูสามชั้นก็อร่อยนะ
อืม อร่อยนะ
แต่เจ้าที่เขาสั่งเมี่ยงหมูสามชั้นไปอ่ะไม่นุ้ยอ่ะ
อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ ไม่รู้
เขาเขาจะกินกับ baby cos
เขาจะกินกับ baby cos นี่
เฮ้ยนี่เพื่อนผมจะลอยอยู่ตรงนี้ไม่เดินเข้าไป เพื่อนๆก็หมายความว่าถ้าบอกว่าสั่งสลัดรวม แล้วมันสลัดแก้วมันแบบว่าแอบห่อเนาะพีทไอ้พวกนี้ทำงานเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเนาะ
ชั่วโมงต่อชั่วโมง
สามชั่วโมงมันอาจจะห่อแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอานี้พูดจริงนะครับสลัดเป็นผักที่โตเร็วมาก
จริง นี่สลัดแก้วอีกอีกล็อตหนึ่ง
สลัดแก้วอีกล็อตหนึ่งเพื่อนๆไม่โอยาวไปแหละครับจนถึงตรุษจีนวาเลนไทน์ด้วยซ้ำไปนะมาครับบูชา
ฝั่งโน้น
นี่นะ <laughs> มาครับบูชาเลยเราบอกใครอ่ะ
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยสวยอะพีทภาพนี้สวยอะ
รีบกินเถอะรีบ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 กินเถอะรีบรีบสั่งมาเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พีทเดี๋ยวเราล่ำลากันตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอภาพนิ่งตรงนี้
บายบาย บายบาย
ภาพนิ่งตรงนี้ด้วยนะ
บายบาย
วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ